เจนี่อันพาดณป้อมเพชรยอมพูดแล้วเฉลยสาเหตุแท้จริงสามี มิกกี้นนท์อันพาดณป้อมเพชร ขนของออกจากบ้านหลังลือขาเตียงหักแยกบ้านกันอยู่ เรียกได้ว่าเป็นอีกประเด็นที่หลายคนจับตากันอย่างมากเมื่อเพจดังได้ออกมาเมาส์แรงว่า นางเอกสายแบวแยกกันอยู่กับสามีรุ่นน้องแถมฝ่ายชายเก็บข้าวของออกจากบ้าน ซึ่งจะคุยกันเฉพาะเรื่องลูกเท่านั้นอีกด้วยแถมมีคำใบ้ว่าสามีชอบกินเว ทำเอาหลายคนโยงไปที่คู่ของเจนี่อันพาดณป้อมเพชรกับสามีมิกกี้นนท์อันพาดณป้อมเพชร โดยทางด้านมิกกี้สามีเจนี่ได้ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมสตอรี่ก่อน ด้วยการแชร์ trick การใช้ชีวิตเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลได้ว่าหยุดเครียดกับเรื่องของคนอื่น อย่าไปเอาพลังลบมาใส่ตัวเองจนมันมารบกวนความสงบสุขในชีวิตของคุณ ส่วนทางด้านเจนี่ได้โพสต์ไอจีของเป็นภาษาอังกฤษซึ่งมีหมายความว่า ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะมีใครอยากฟังหรือเปล่าแต่อยากให้หันกลับไปสนใจสิ่งที่คุณควรจะโฟกัส แล้วทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีให้กับช่วงเวลาที่เหลือของปี สองพันยี่สิบสาม กันดีกว่า ซึ่งต่อมาทางด้านดอกเตอร์สิริพรอันพาสณป้อมเพชรคุณแม่ของมิกกี้ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าว โดยคุณแม่เผยว่าข่าวนี้มั่วไม่เป็นความจริง ทุกอย่างปกติล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาสาวเจนี่ได้ออกมาเคลียร์ข่าวร้อนในรายการแฉ เปิดใจเรื่องสถานะครอบครัวว่าตอนเห็นข่าวก็ส่งให้นานาไรบีน่าก่อนเลยก็ถามเพื่อน คิดว่าเป็นใคร นานาตอบว่าใช่มึงเหรอถามว่าข่าวมายังไงคือก็ไม่รู้เพราะการลงไอจีของเราไหมคิดว่าอาจจะมีส่วน เพราะเราก็มีสไตล์การลงของเราเราจะลงงานไลฟ์สไตล์ลูกแต่ปกติไม่ได้ลงสวีทอะไรอยู่แล้ว ซึ่งจะตีความไปแบบไหนก็ได้ยืนยันว่ายังอยู่บ้านเดียวกัน และในส่วนเรื่องย้ายของออกจากบ้านคือวันก่อนย้ายของออกจากบ้านจริงๆเพราะว่าจะรีโนเวทบ้านใหม่ ย้ายเยอะมากมีต่อเติมบ้านคือขนจริงแต่ขนเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ได้ใช้ออกไป ทั้งนี้ทางด้านสาวเจนี่ยังเผยว่าตอนนี้มีอะไรให้โฟกัสเยอะกว่าเรื่องนี้แล้วคือเรื่องงาน เราต้องรับผิดชอบเยอะและที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมาเยอะเรามองข้ามไปแล้วใช่รวมไปถึงเรื่องลูกด้วย คือมองว่าปัญหาในครอบครัวเป็นเรื่องปกติมีขึ้นมีลงผัวเมียเป็นเรื่องปกติแต่เรามีจุดกลางคือโนล่าลูกสาว